เราอยู่ที่วัด พระ พุทธชินราชครับ นี่คือการสวดมนต์ข้ามปีครับ This is how making over it over the year twenty sixteen to twenty seventeen นี่ร้านอะไรเนี่ย
ร้านข้าวแกง
เออเอา กิน It's street food สีพี่ลม ร้านอะไรไม่รู้ ข้าว ข้าวแกงเหรอครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่เป็นไร
อันนี้อะไรนะครับเนี่ย กะเพราไก่เหรอ
กะเพราไส้ไก่
ซาบอไส้ไก่ อ่ากะเพราไส้ไก่ที่หนึ่ง
ลิ้นรั่ว อย่างเดียวหรือสองอย่างคะ
สองอย่างครับ
จานละสองอย่างนะคะ
ครับ เออไม่ไม่เอาจานเดียวแต่สองอย่าง เอาอะไรอ้วนเอาอะไร อย่างนี้เลยอ่ะเขาเอาไส้ไก่อันนึงเธอเลือกอันนึง
ไม่รู้ อิ่มแล้ว
เลือกให้หน่อย
อะไรคะ หนูอะไรคะ
เออ
ครับเอากะเพราไส้ไก่ที่หนึ่งครับ
กลับอะไรคะ
นี่เหรอไก่ทอดเหรอหรืออะไรน่าอร่อยอ่ะเลือกให้หน่อยนี่ไง นี่อร่อย
ไก่ผัดขิงเหรอ
อืมเอาไหมเลย
เอาไก่อีกแล้วเหรอ
เลือกแล้วแต่เธอ
อ๋อน้ำมันไส้ เอาไก่ผัดขิงค่ะ
ไก่ผัดขิงครับ
เหนียวป่ะ
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาครับไก่ผัดขิงครับ ไข่ต้มให้ที่หนึ่งครับ
ใส่ในนี้เลยนะคะ
ครับ
พอจานเดียว
พอแล้วครับจานเดียวครับอ้วนตักอันนี้นะครับ
นี่เป็นเจ้าสองตัวไอ้สองจาน
ไปนั่ง ไม่ไปสวดมนต์ข้ามปีเหรอครับ ไม่ไปสวดมนต์ข้ามปีเหรอ ไม่มีคนบอกร้านเลยดิ เออ
อร่อยไหม
ก่อน อืม มาอ้วนช่วยยิง
เพราะ ต้องขัดไป
ไข่อะไรนะ
ขัดไป
เป็นอะไร
พอแล้วพริกน้ำปลาน่ะใส่เยอะแล้วมันเค็ม
อ๋อ ลังเค็ม อือหือกะเพราไส้เป็ดอร่อย
หรอ
อร่อย
นี่เลย
อร่อยจริง
เธอชอบกินกะเพรา อืม
อร่อยไหม
อืม
บอกแล้วอร่อยจริง
กินเค็มกินเผ็ด แสบตูด สินแปดแตกแล้วเนี่ย
อืม
มาคือเราไม่ได้เจอนานไง
ข้าวแกงป้าสมจิต
หิวยามวิกาล
อร่อยครับ ข้าวแกงป้าสมจิตอร่อย
ต้องใส่เนยอร่อยเดียว
จริงเหรอ
อืม
อืม
ไม่ให้กินหรอก ถามไปงั้นอะ
อือหือ
ไข่เป็ดอร่อยไหมวะ
อร่อยมาก
เอาเนี่ยอร่อยปะ
อืมลองกิน
อืม
เอาลองกินดู
อยากกินบัวลอย
อืมนี่เอาไป นี่เอาไปก่อนแล้วก็กินกิน
อืม
กินเข้าไปก่อนแล้ว ลองกินดู
ข้าวโพดยังไม่หมดเลย
ไม่เอาเขาเขาถือให้ ถือให้ก่อนเธอชิมมันก่อนชิมไม่เฉย เอ่อชิมไข่เป็ดแล้วก็ชิมอะไรนะ เอ่อ อะไรแบบ
เราไส้กันกินแล้ว
อืม
อีเต
เจติเจติปันโนภะคะวะโต สาวก
ปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติปัสสิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สัมมาสัมพุทธิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยาติปัสสิปันโนสังปันโน
เท่าไหร่วะวันจ่ายครับนี่จ่ายตังค์
ไข่ฟองละห้าแน่
อืม
อยู่ว่าจนห้องได้ไหมก่อน
อืม อร่อย
โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ โสโต สัพพะปันโน โตโล วันนั้นอ่ะสวดมนต์ตอนวันพระ เสร็จสี่ทุ่มไหม
อาหารเลย
อืม เรานั่งสวดในศาลาใหญ่ ตอนเสร็จเสียงหาย คือพี่ว่ามันขาฉันได้แล้วดู
อันนี้อะไร บะหมี่ บะหมี่เกี๊ยว เอโนโดสหชัย เออแดก
สั่งตรงนี้เลยหรือเปล่าคะ
สั่งตรงนี้หรือเปล่าครับ
สั่งอะไรคะ
เอาบะหมี่ ปลากระพง ปูพิเศษ
เกี๊ยวปูหนึ่ง
จะมองมากไหม ก็หมดสมควรนะ อืม
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวนี้กินเสร็จแล้ว
เหรอ
ไม่ใช่ไม่เข้ากัน
จริงเหรอ
เออมันเป็นบะหมี่
ขอสวัสดีครับผมอยู่ที่ พิษณุโลกครับตอนนี้เราจะมากิน บะหมี่สหชัยครับสหชัย Noodle in พิษณุโลก ครับ ไม่มีอะไรมากครับใส่พริกไปครับ
ว่าแต่เยอะ ไหนน้ำตาล เอาน้ำตาลมา
โอ้โหเขาได้เยอะเหมือนกันนะ
ได้เยอะกว่าร้านนั้น
อืม
ได้เยอะกว่าร้านที่เราไปกินวันนั้น
อืม
อืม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 แม่นะอ๋อเขากินแต่เกี๊ยวอ้วน
เออ
ดาดขาเขามาแล้ว
คือพริกเยอะเกิน เผ็ด
อืม ไม่
อ๋อ ไม่รู้โทษที
เอาน้ำไหม
ไปกินเกี๊ยวอ่ะ ไปกินเกี๊ยว
อืม
ไป รถเราอยู่ไหนวะ รถเราอยู่ไหน
อืม
รถเรา
อยู่ที่พัก อยู่โรงแรม